พลังงานเทพ ท่านยม ท่านพยายม หมอปลายพรายกระซิบ บอกว่าจะโควิดอีกกี่สายพันธุ์ เราก็ต้องรอด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จะมีโรคเดิม โรคใหม่ กลายพันธุ์ดังการ์ตูนมาเวล เราทุกคนก็ต้องรักตัวเองให้มากอยู่ดี อย่าประมาทเด็ดขาด ทำให้ตัวเองแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่ดี แมสหน้ากากยังต้องใส่ ความสะอาดต้องมากขึ้น เพื่อตัวเราเอง และคนรอบข้างที่คุณรัก และรักคุณ ขอองค์ท่าน คุ้มครองให้ทุกๆท่าน รอดปลอดภัยจากเชื้อโรคทั้งปวง ขอให้ทุกๆท่าน มีสุขภาพแข็งแรง ด้วยรักและห่วงใย จากหมอปลาย ส่วนทางด้านอาจารย์หมอจุ๊บโหราศาสตร์ เลขะปราการ ยุคใหม่ยุคออนไลน์เริ่มขึ้นพร้อมกับโควิดที่ระบาดไปทั่วโลก สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ หลายๆธุรกิจ ต้องพึ่งพาเครื่องบินออนไลน์มากขึ้น แต่ได้เกิดกระแสดวงแบบใหม่ที่ทุกๆคน ก็ต้องมีส่วนรับกรรมร่วมกัน เกิดกระแสของจิตที่เชื่อมกันทั้งหมด ทำให้หลายๆคนจิตตก รู้สึกแย่ท้อแท้สิ้นหวัง ไปพร้อมๆกับกระแสธุรกิจที่ซบเซา และปิดตัวลงไปมากมาย อาจารย์เองก็เช่นกัน รู้สึกว่าปีนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เบื่องานไม่อยากทำอะไร ขี้เกียจ จะเห็นผม ไม่อัพคลิปลงใหม่ ไม่ไลฟ์สด แทบไม่โพสต์ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ก็มาจากสภาพจิตที่ตกไป จากสภาวะเดิมๆของเมืองนี่แหละ อาจารย์พูดเลยว่า อาจารย์นั้นนับถือท่านพญายม อาจารย์เป็นคนที่ชอบในเรื่องแบบนี้ และชอบพิสูจน์พลังงานเทพต่างๆ เรื่องท่านยมเคยพิสูจน์และเข้าใจ ท่านดีว่า แต่ไม่คิดว่าที่นี่จะ และดึงดูดแรงมากขนาดนี้ แค่คิด ก็มีเหตุให้รู้สึกไม่ดี จนต้องเดินทางมาหาท่านถึงที่ เป็นสิ่งที่ไม่เคยเจอกับศาลพยายมที่อื่นเลย และที่สำคัญคือท่านสื่อจิตแรงมาก ให้คุณอย่างรวดเร็ว อาจารย์ขออธิบายให้รู้จักท่าน และพลังงานของท่านยมให้เข้าใจคร่าวๆ ซึ่งเกิดจากการพิสูจน์ส่วนบุคคลนะครับ ข้อที่ 1 ท่านยมไม่ได้ดุเลย แต่ตรงกันข้ามคือท่านใจดี และไม่ถือสามนุษย์ มีจริตชอบสอนมนุษย์ เข้าหามนุษย์ ชอบสอนให้ทำบุญทำทาน รักชีวิตตัวเองและคนอื่นให้มากๆ และข้อที่ 2 ท่านเป็นพลังงานเทพที่เคลื่อนไหว และส่งผลเร็วที่สุด คล้ายครุฑที่นึกถึงก็ส่งผลทันที แต่ไวและค่อนข้างแรงกว่าครุฑ ข้อที่ 3 เรื่องผี สัมภเวสีกุญไสยที่มาจากพลังงานมืด จะโกรธท่านมาก ถ้าเรารู้สึกโกรธท่าน หมายถึงเรามีของไม่ดีอยู่ในตัวท่านเอง ข้อที่ 4 ของไม่ดีพวกนี้เกิดจากการสะสมของดวงจิตไกรญาติ กรรมเก่า รวมถึงฮวงจุ้ยที่เสีย ทางผีผ่าน และอื่นๆอีกมากมาย และพอสะสมเข้ามากๆเข้า ก็จะกระทบคลื่นสมอง ทำให้รู้สึกไม่ดี ท้อแท้ สิ้นหวัง เป็นโรคซึมเศร้า ดวงตก การงานเสียหาย ชีวิตตกอับ ถ้าไปหาท่าน ของไม่ดีในตัวจะหายไปเลย ความคิดอารมณ์สดใสขึ้นทันที และข้อที่ 5 ไม่ว่าสิ่งที่เราทำลงไป จะส่งผลเสียต่อคนอื่น เป็นบาปหนักหนาสาหัสขนาดไหน ก็ให้ไปหาท่าน ท่านเจอคนบาปมาเยอะ จึงไม่ได้ถือสาใดๆ และพร้อมที่จะให้อภัย และปลอบเรา สอนเรา ให้ข้อคิดจนรู้สึกดีขึ้นได้ จะเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นทั้งที่ ไม่ได้ระบาย หรือสารภาพบาปกับใคร มันจะเกิดขึ้นตามมาเอง อาจารย์แนะนำมากๆ ให้ไปหาท่านในช่วงนี้เลย อย่างช้าที่สุดก็คือ ก่อนกลางเดือนมกราคม เพราะเลขศาสตร์เกี่ยวกับท่านยมก่อตัวแรงช่วงนี้ คือจะมีอุบัติเหตุรุนแรง และคนตายเยอะมาก ในช่วงสิ้นปีและต้นปีนี้ ท่านจะเจอเราอยู่ และจะนำพาให้เราได้สร้างบุญที่เหมาะสม จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตามมาเอง และท่านจะช่วยปลอบใจเรา ปรับสภาพจิตเราที่ผิดหวัง จากเหตุไม่ดีที่ผ่านมาในปี2ปีที่ผ่านมานี้ ช่วยสอนชี้นำ ให้ข้อคิดที่ดี พวกนี้จะผ่านตาเรา และทำให้เราเริ่มปีใหม่พร้อมแรงบันดาลใจที่ดี ปีหน้า ดียิ่งขึ้นแบบก้าวกระโดดแน่นอน ดวงทั้งปี 65 จะดีหรือไม่ดี ดูได้ที่ใจตัวเองในต้นปี แนะนำไปหาท่านเลยตามภาพที่เห็น ถ้าไม่สะดวกแนะนำ ไหว้ท่านยมที่วัดหรือศาลแถวบ้าน ถ้าไม่มีอีกก็ให้ดูรูปท่าน และก็ขอพรปีใหม่ ท่านยมเป็นเทพที่เคลื่อนไหวเร็วมากที่สุด เทพแห่งความเร็ว จึงเน้นเรื่องความไวเป็นหลัก ถ้าอยู่ใกล้ หรือเดินทางไปได้ให้ไปทันที หรือให้ไปเร็วที่สุด เท่าที่จะวางแผนได้ หลังจากฟังบทความนี้ ควรไปช่วงกลางวัน เพราะท่านเป็นเทพธาตุไฟ พลังงานเทพท่านยมพยายม พยายมบางพระ จังหวัดชล ส่วนทางด้านหมอปลายนวราชา ก็ได้บอกว่า ช่วงนี้ถ้าใครเห็นรูปของท่านบารมี พ่อท้าวเวสสุวรรณ ราชาแห่งสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พ่อพระองค์ผู้ทรงเมตตามนุษย์ทุกๆคนที่ศรัทธาในตัวท่าน ไม่เคยละทิ้งลูกหลานให้เจ็บให้จน และพร้อมขจัดศัตรูหมู่มารที่คิดร้ายให้สิ้นไป บทท่านยม บวกบทท้าวเวสสุวรรณ ไม่ต้องมีนะโมนำหน้า และว่าตามดังนี้ค่ะ ปะโตเมตัง ปะระชีวนัง สุขโตจุติ จิตตเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ คือการใช้บทเดียวกับท่านยมนะคะ จุดธูปดำ2 ดอก เช่นเดียวกัน นี่คือเคล็ดลับเฉพาะของหมอปลายพรายกระซิบเท่านั้นค่ะ บทนี้ใช้บูชาท่านยม และท่านท้าวเวสสุวรรณ ตามแบบฉบับของหมอปลายเท่านั้น เมื่อเจอผี วิญญาณมาหลอกหลอน ท่องบทนี้วิญญาณไม่ดี ไม่กล้าเข้าใกล้ กันของไม่ดี สิ่งไม่ดีสิ่งที่มองไม่เห็น เช่นคุณไสยมนต์ดำ และขอเน้นย้ำ ให้ใช้ธูปดำ2 ดอกเสมอ สักการะท่านยม และท่านท้าวเวสสุวรรณ พร้อมสวดบทท่าน จุดธูปเมื่อถวายของขอพร หรือร้องขอ เสียงของเรายอมไปถึงท่านได้ดีกว่าค่ะ และอาจารย์หมอปลายพรายกระซิบขอพูดต่อ เรื่องสถานที่ที่เรียกว่านรก เป็นไปได้อย่าได้ก้าวขาของเรา เข้าไปในขุมหนึ่งขุมใดจะดีที่สุด เราทุกคนเมื่อสิ้นชีวิต สถานที่ที่เราต้องไป และคงจะปฏิเสธไม่ได้นั่นก็คือนรก และตามความเชื่อที่ว่า ตายไป เราจะต้องไปโดนตัดสิน ณที่แห่งนั้น การตัดสินนี้จะเที่ยงธรรมที่สุด ตามการกระทำ ที่เรานั้นได้อยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ หากถึงเวลาตอนนั้นแล้ว คงยากแล้วค่ะ ที่เราจะแก้ไขหรือกลับตัว มีสองทางให้เลือก คุณทำดี คุณไปสู่สุคติภูมิ ทำชั่ว คุณก็ไปสู่แดนขุมนรกโดนลงโทษ วันนี้คุณโชคดีมากๆนะคะ เพราะคุณยังคงลืมตาตื่นขึ้นมา และก็ยังมีโอกาสแก้ไข พัฒนาตัวเองอยู่มากมาย ดังนั้นวันนี้รีบสร้างกุศล และหยุดการทำไม่ดีค่ะ เพื่อวันข้างหน้าที่ต้องจากโลกนี้ไปนะคะ